เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปาสปอยเช่นเคยคือวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Solo Leveling ภาค 2 ตอนที่ 10 เพื่อนๆหาดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ในทาง Netflix เลยแต่ก่อนที่ไปรับชมผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยแต่พร้อมกันแล้วเนี่ยเราเริ่มในเรื่องกันเลย Let's go ความเดิมตอนที่แล้ว Hunter rank S จากประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นกำลังจะประลองฝีมือกันละฮะซึ่งพี่ซองจินอูของเราเนี่ยก็กำลังอยากเห็นพลังของ Hunter rank S อยู่พอดีตัดมาในการประลองซึ่งพี่ฟูของเราเนี่ยพี่แกก็ได้ปลดปล่อยพลังซึ่งทำให้ตัวของพี่แกใหญ่ขึ้นด้วยซึ่ง Hunter ของทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ดูเหมือนจะเอาจริงเหมือนกันละฮะแล้วทั้งสองก็เข้าไปแลกหมัดกันอย่างดุเดือดตัดมาทางประธานกิลมัจจุราชซึ่งคู่ต่อสู้ของพี่แกเนี่ยก็เป็นพี่หัวทองคนนี้แหละครับแต่ดูเหมือนพี่แกก็กำลังเสียเปรียบอยู่เพราะการโจมตีของพี่แกก็มีแต่ระยะไกลล้วนๆจากนั้นก็ได้วิ่งวนเป็นลูกข่างเลยล่ะฮะเพื่อที่จะรักษาระยะห่างและโจมตีกลับได้พอรักษาระยะได้พี่แกก็สวนกลับทันทีตัดมาที่พี่หัวฟูเนี่ยก็กระโดดย่ำกระหม่อมเขาไปแล้วล่ะครับแต่ก็พลาดเป้าไปดูเหมือน hunter ของทางญี่ปุ่นก็ฝีมือไม่เบาเลยล่ะฮะจากนั้นประธานเชเวเนี่ยก็พูดขึ้นยังดีที่ที่นี่เป็นอาคารที่เสริมแกร่งด้วยหินเวทระดับสูงก็พวก hunter rank S เล่นอาละวาดกันซะขนาดนี้แล้วภาพก็ตัดมาที่ประธานแบ็คที่แกเนี่ยก็พูดขึ้นอีกฝ่ายก็คือเหล่า hunter ตัวท็อปในบรรดา rank S ของประเทศญี่ปุ่นเห็นทีต้องเอาจริงแล้วแฮะจากนั้นประธานแบ็คก็กลายร่างเป็นสัตว์อสูรเต็มตัวแต่ก็พลาดเป้าไปแหละครับจากนั้นประธานแบ็คก็ได้มองไปที่ประธานกิลจากประเทศญี่ปุ่นหมอนั่นคิดจะใช้พวกเราทดสอบลูกน้องของตัวเองว่ามีการเตรียมใจในการ raid เกาะเชจูหรือเปล่าอย่างนั้นหรอจากนั้นประธานแบ็คเนี่ยก็จัดให้ตามคำขอละฮะจากนั้นพี่ชายคนนี้เนี่ยก็ชิบหายแล้วพี่แกเนี่ยก็ถึงกับวิ่งหนีประธานแบ็คเลยแหละครับแต่ดูเหมือนการเคลื่อนไหวของประธานแบ็คจะเร็วมากๆในชั่วพริบตาประธานแบ็คก็วิ่งเข้าไปโจมตีจนเกิดหมอกควันขนาดใหญ่แหละครับแต่ในระหว่างนั้นพี่ฟูของเราก็โดนจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่นี่เป็นครั้งแรกเลยแฮะที่ฉันโดนกดลงจนจมพื้นน่ะตัดมาที่ประธานกิวมัจจุราชมันเนี่ยก็แพ้พี่หัวทองเหมือนกันแหละครับณตอนนี้ดูเหมือน hunter จากประเทศเกาหลีจะแพ้ไปถึง2คนแล้วล่ะครับผมขออธิบายกฎในการต่อสู้หน่อยนะฮะใครที่ถูกจับที่ข้อมือหรือว่าถูกแตะที่หลังก็จะแพ้ไปในทันทีมาเข้าเรื่องกันต่อประธานแบ็กก็สาวหมัดใส่พี่ชายคนนี้เลยแต่ดูเหมือน hunter จากทางญี่ปุ่นที่ชนะไปจะเข้ามาปะทะกับประธานแบ็กต่อละฮะแล้วภาพก็ตัดมาที่เมียหลวงของพระเอกชาเฮอินเธอก็กำลังไล่ต้อน hunter จากทางญี่ปุ่นการโจมตีของเธอก็เหมือนกับการเต้นระบำไม่มีผิดจากนั้นชาเฮอินก็ฟาดไปที่หมวกของเธอพร้อมกับอ้อมเข้าไปแตะข้างหลังได้สำเร็จจากนั้นเธอเนี่ยก็จะรีบวิ่งเข้าไปช่วยประธานแบ็กแหละครับจังหวะนี้ประธานแบ็กเนี่ยก็แบกสุดๆเลยละฮะพี่แกเนี่ยก็รับมือถึง2คนเลยแต่ดูเหมือนไอ้มืดมนที่ประธานแบ็กไล่ตบในตอนแรกจะมาขัดขวางเธอไว้แหละครับแต่ชาเฮอินก็รู้ได้ทันทีพร้อมกับต่อยสวนเข้าไปเต็มหน้าของมันซวยแล้วไงมือมันเผลอลั่นไปโดยอัตโนมัติน่ะแล้วจากนั้นพี่แกเนี่ยก็คลั่งเต็มสูบเลยละฮะชิหมอนั่นสติแตกจนได้ดูเหมือนว่าพี่มืดมนจะแข็งแกร่งขึ้นในตอนที่คลั่งเต็มสูบละฮะอยู่ๆพลังของพี่แกก็เพิ่มเป็นทวีคูณจากนั้นแม่สาวที่เป็นล่ามเนี่ยก็ถามโกโตะริวจิไปดูท่าไม่ดีแล้วคุณน่ะเข้าไปห้ามดีหรือเปล่าจากนั้นประธานโกโตะริวจิก็พูดขึ้นเอาไว้ตอนที่เกือบตายค่อยเข้าไปห้ามก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงจะให้เมียหลวงพระเอกกูตายเลยเหรอตัดมาที่การต่อสู้ในชั่วพริบตาพี่มืดมนก็เข้าไปโจมตีชาเฮอินเลยล่ะฮะจากนั้นพี่แกก็ต่อยไปที่พื้นจนเกิดหมอกควันขนาดใหญ่แย่แล้วถ้าไม่รีบเข้าไปห้ามชาเฮอินคนนั้นน่ะได้ตายจริงๆแน่แล้วในระหว่างนั้นซองจินอูก็ได้โผล่เข้ามาในสนามรบละฮะ feel ประมาณว่าเมียหลวงข้าใครอย่าแตะฉันต้องขอโทษทีที่เข้ามายุ่งในเรื่องนี้น่ะพอดีผมรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตในการประลองไปหน่อยแต่ดูเหมือนพี่มืดมนเนี่ยจะไม่หยุดแค่นี้ละฮะมันก็ตะโกนออกมาแกน่ะเป็นใคร พร้อมกับวิ่งเข้าไปใส่พระเอกในทันที ในเสี้ยววิสภาพก็ตามที่เห็นเลย ซองจินอูก็จัดการฮันเตอร์ rank S จากประเทศญี่ปุ่นได้ในพริบตาละฮะ บ้าน่ะหยุดคุมาโมโตะที่สติแตกแบบนั้นได้ง่ายดายเลยเหรอ ประธานโกโตะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ถึงกับถามล่ามเลยละฮะว่าพระเอกเป็นใคร ฮันเตอร์คนนั้นน่ะเป็นสายเวทมนต์จริงๆอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนฉันต้องยืนยันด้วยตัวเองแล้วสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามึงจะไปใส่กับพระเอกกูต่อ จากนั้นซองจินอูก็บอกกับชาเฮอินไป นี่ฮันเตอร์ชาถือว่าฝั่งเราน่ะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ประธานแบ็กเองก็ดูเหมือนว่าจะแพ้ไปแล้วด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะคนดูผมว่าผมเนี่ยก็นับถือประธานแบ็กนะฮะ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็รับมือถึง 2-1 เลย คือมันจะแพ้ก็ไม่แปลกอ่ะ จากนั้นตัวประกอบเนี่ยก็เดินเข้ามาหาพระเอกแล้วฮะ เธอก็บอกกับซองจินอูไป คือว่าประธานโกโตอยากจะประลองฝีมือกับคุณน่ะ พระเอกเนี่ยก็จัดให้ตามคำขอละฮะ ซึ่งความจริงแล้วพี่แกก็อยากดูฝีมือของหัวหน้ากิลด์จากประเทศญี่ปุ่นด้วย แต่ว่ามันก็มีข้อแม้อยู่แหละครับ พระเอกเนี่ยก็ขอไปอย่างน้อยก็ขอให้สู้อย่างเต็มกำลังด้วย โกโตริวจิที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับแสยะยิ้มออกมาเลยล่ะครับ จากนั้นซองจินอูเนี่ยพี่แกก็ยืดเส้นยืดสายรอเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่พี่ฟูกับประธานกิลมัจจุราชล่ะครับ เขาคนนั้นน่ะคือฮันเตอร์ rank S คนที่ 10 จากประเทศของเราสินะ ตัดมาที่เมียหลวงของพระเอก เราน่ะเคยเห็นเขาต่อสู้ใน dungeon rank A ก็จริง แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายเป็น rank S เขาจะสู้ไหวหรือเปล่านะ แล้วเธอเนี่ยก็ถามกับประธานแบ็กไป เราน่ะจะไม่หยุด2คนนั้นจริงๆหรอ จากนั้นประธานแบ็กก็พูดขึ้น ก็จริงแหละนะ ถ้าฮันเตอร์สายต่อสู้ต้องสู้แบบระยะประชิดกับสายเวทมนต์ ปกติมันก็ไม่ควรอยู่แล้ว ใช่แล้วฮะ ถ้าดูถึงความถนัดเนี่ยพระเอกเนี่ยก็เสียเปรียบเต็มๆ แต่เหตุผลที่ประธานแบ็กไม่เข้าไปห้าม พี่แกก็อยากเห็นพลังของซองจินอูเหมือนกันล่ะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอก เอาล่ะพวกเราน่ะพูดยังไม่จบโกโตริวจิก็พุ่งเข้ามาซัดเต็มกระบาลของซองจินอูละฮะ แต่ดูเหมือนซองจินอูจะหลบเอาไว้ได้ พร้อมกับพูดออกไป เฮ้ยเฮ้ยฉันน่ะพูดยังไม่จบเลยนะ บรรยากาศก็เริ่มจะตึงขึ้นไปทุกทีละครับ ชิความเร็วกับการเคลื่อนไหวแบบนั้น นี่นายน่ะคือสายเวทมนต์จริงๆอย่างนั้นหรอ อย่าทำให้ขำไปหน่อยเลย ฉันจะลอกคราบของนายออกมาเอง สิ้นคำพูดโกโตริวจิก็พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกต่อ พี่แกเนี่ยก็สาวหมัดใส่พระเอกไม่ยั้งเลยละครับ แต่ซองจินอูเนี่ยก็หลบอยู่อย่างเดียว นี่น่ะหรอพลังของ rank S แต่ก็ใช่ว่าจะถึงกับระดับที่เราหลบไม่ได้ ซองจินอูก็หลบไปยิ้มไปละฮะ ซึ่งการที่มันยิ้มเนี่ยก็ไปจี้จุดโกโตริวจิขึ้น แล้วมันเนี่ยก็ใส่พระเอกไม่ยั้งเลย เร็วจนมองไม่ทันเลยแฮะ แต่หมอนั่นก็หลบได้ดีเลยนี่นา แค่หลบการโจมตีแบบนั้นได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว มันไม่ใช่แค่หลบการโจมตีเฉยๆ เขายังทดสอบพลังของอีกฝ่ายไปด้วย โกโตริวจิที่เป็นสายต่อสู้ระยะประชิด ที่แกก็มีความไวเอามากๆ แต่ซองจินอูก็เหมือนจะตามความไวนั้นทันล่ะครับ ชิต่อยให้หลบไปเรื่อยๆแบบนี้แอบดูน่ารำคาญชะมัด โกโตริวจิก็เปลี่ยนใจที่จะทดสอบพลังของพระเอกไปเป็นการบดขยี้อย่างจริงจัง หลังจากนั้นพี่แกก็ปล่อยพลังออกมาเต็มร้อย ซึ่งเพิ่มความเร็วเป็นเท่าตัว ในที่สุดมันก็ต่อยโดนตัวของซองจินอูแล้วล่ะครับ แต่มันเนี่ยก็ยังไม่หยุดแค่นี้ มันก็โจมตีต่อใส่พระเอกทันที แรงในการโจมตีก็เกิดหมอกควันขนาดใหญ่ ฮันเตอร์ชาเฮอินที่เห็นเหตุการณ์ก็ถึงกับเป็นห่วงพระเอกเลยล่ะครับ แต่ซองจินอูก็หยุดการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ ถ้าช้าไปแค่ก้าวเดียวตาของผมคงหายไปข้างนึงแน่ๆ จากนั้นโกโตริวจิก็พูดขึ้นแหละครับ ไม่ได้จับข้อมือแต่จับที่มือของฉันแทนอย่างนั้นหรอ ผมขออธิบายกฎในการประลองอีกรอบนึงนะครับเผื่อใครลืม ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับข้อมือหรือแตะที่หลังของอีกฝ่ายได้ ก็จะถือว่าเป็นฝ่ายที่ชนะไปในทันที แต่ซองจินอูที่ไม่อยากให้การต่อสู้จบ พี่แกก็หยุดการโจมตีโดยการจับไปที่มือแทนละฮะ และการกระทำของซองจินอู ดูเหมือนจะทำให้มันของขึ้นแบบสุดๆไปเลยแหละครับจากนั้นทั้งสองก็ปล่อยพลังออกมาเต็มสูบจากแค่การประลองจะกลายเป็นการต่อสู้แทนแล้วเฮ้ยคุณโกโตจะเอาจริงแล้วน่ะถ้าเข้าปะทะกันตอนนี้สองคนนั้นมีหวังศพไม่สวยแน่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะเข้าปะทะกันก็มีกำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่โผล่ขึ้นประธานแบ็กกับชายไฮอินเนี่ยก็เข้ามาล็อกพระเอกเอาไว้แล้วฮะฝั่งของประธานโกโตลูกน้องของมันก็มาล็อกเอาไว้เช่นกันประธานแบ็กก็สั่งให้อีตัวประกอบเนี่ยหยุดการประลองละฮะพอพระเอกเย็นลงพี่ฟูก็เข้ามาคุยกับพระเอกนายเนี่ยเยี่ยมไปเลยนะที่สามารถสู้กับโกโตสุดแกร่งในใต้หล้าแต่ได้แผลที่หน้าแผลเดียวเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังชุลมุนกันเนี่ยซองจินอูก็ได้ให้ทหารเงาเข้าไปแอบในเงาของ5คนนี้ซึ่งเพื่ออะไรผมจะยังไม่สปอยนะฮะจากนั้นประธานโกก็มาส่งฮันเตอร์จากญี่ปุ่นเข้าที่พักแหละครับยังไงซะพรุ่งนี้ก็คือวันที่เราจะ raid เกาะเชจูยังไงก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับจากนั้นซองจินอูเนี่ยก็เข้ามาหาประธานโกพระเอกก็มีเรื่องที่จะคุยกับประธานโกเรื่อง raid เกาะเชจูแหละครับพอตกดึกเลขาของโกโตริวจิเนี่ยก็ได้รับรายชื่อคนที่จะเข้าร่วม raid เกาะเชจูในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะครับแต่ในรายชื่อนั้นก็ไม่มีพระเอกอยู่เลยแล้วภาพก็ตัดมาที่ฮันเตอร์ชาแฮอินเธอเนี่ยก็ได้ตกใจเอามากๆที่ซองจินอูไม่เข้าร่วม raid เกาะเชจูล่ะครับเขาเองก็น่าจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาล่ะนะทุกคนที่ดูรายชื่อเนี่ยก็ต่างพากันตกใจที่พระเอกไม่เข้าร่วม raid เกาะเชจูแล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านของพระเอกล่ะครับทุกคนก็กำลังกินข้าวเย็นกันอยู่แหละนะแล้วเหตุผลที่ซองจินอูมันไม่เข้าร่วม raid เกาะเชจูเนี่ยพี่แกก็อยากอยู่กับแม่ที่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลล่ะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่เกาะเชจูแล้วนี่ก็คือราชินีของพวกมดล่ะครับใครที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาลูกๆของมันก็กำลังจะฟักตัวออกมาแล้วจงแข็งแกร่งขึ้นเถิดลูกของข้าพอมันฟักออกมาเนี่ยก็เล่นปล่อยคลื่นพลังไปทั่วทั้งเกาะเลยแหละครับวันต่อมาข่าวที่จะไป raid เกาะเชจูก็ออกไปทั่วทั้งประเทศแหละครับแล้วภาพก็ตัดมาที่บยองกู healer rank S คนเดียวของประเทศเกาหลีซึ่งพี่แกก็ไม่มีรายชื่อในการไป raid เกาะเชจูในครั้งนี้ด้วยแล้วภาพก็ตัดไปที่เกาะเชจูแหละครับกองเรือเฝ้าระวังก็ได้ไปล้อมเกาะเชจูเอาไว้เรียบร้อยแล้ว hunter rank A ทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในเกาะละครับทำได้แค่เฝ้าระวังอยู่บนเรือส่วนพวก hunter rank S จากประเทศเกาหลีก็เตรียมขึ้นเครื่องกันแล้วในระหว่างนั้นบยองกูที่เป็น hunter สาย healer ก็โผล่มาด้วยแหละครับเอ๊ะไม่คิดเลยนะว่านายจะมาด้วยถ้าไม่มีผมที่เป็น healer อยู่ด้วยแล้วก็คุณน่ะได้ตายไวกว่าเดิมแน่เพราะคุณน่ะเห็น monster ทีไรก็ชอบพุ่งเข้าไปอย่างไม่คิดนี่นาส่วนพวก hunter จากประเทศญี่ปุ่นก็มาถึงเกาะเชจูแล้วล่ะครับพวกมันเนี่ยก็แบ่งกลุ่มกันอยู่รอบๆเกาะเชจูเพื่อที่จะล่อพวกมดออกมาและให้ hunter จากประเทศเกาหลีเข้าไปจัดการกับราชินีล่ะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่บนเครื่องบินที่ hunter จากเกาหลีนั่งมาพี่ชายคนนี้พี่แกก็เป็น hunter rank A แหละครับแต่ที่พี่แกมาด้วยก็เป็นกรณีพิเศษแหละนะเพื่อที่จะมาถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้เห็นการ raid เกาะเชจูในครั้งนี้ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจกันมาเกินร้อยเลยล่ะครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ประธานโกเอาล่ะถ้างั้นน่ะเริ่ม raid เกาะเชจูครั้งที่4ได้สิ้นคำสั่งของประธานโกพวก hunter จากประเทศญี่ปุ่นก็ต่างพากันปล่อยออร่าเพื่อที่จะล่อพวกมดออกมาจากถ้ำพอมีพลังเวทมหาศาลรอบๆเกาะเชจูพวกมดนับล้านตัวก็ออกมาปกป้องราชินีของมันล่ะครับในระหว่างนั้นประธานชเวก็สั่งให้เปิดประตูเครื่องบินออกพี่แกก็ได้ยิงลูกไฟใส่พวกมดทันทีแต่ดูเหมือนจำนวนของพวกมันจะเยอะเกินไปแหละนะถ้าอย่างนั้นก็ขอรุนแรงหน่อยก็แล้วกันประธานชเวก็ได้ยิงลูกไฟขนาดใหญ่การโจมตีในครั้งนี้ก็กำจัดพวกมดได้หลายพันตัว จากนั้นประธานชเวก็สั่งให้ทุกคนบนเครื่องลงไปข้างในถ้ำล่ะครับ แล้ว hunter rank S จากประเทศเกาหลีก็เข้าสู่สนามรบแล้ว แล้วภาพก็ตัดมาที่ hunter จากญี่ปุ่น พวกมันก็กำลังรับมือจากพวกมดที่ออกมาล่ะครับ พวกเราน่าจะกำจัดพวกนี้หมดก่อนที่พวกนั้นจะกำจัดราชินีได้แหละนะ จากนั้นพี่หัวขาวเนี่ยก็พูดขึ้น ลูกไฟเมื่อกี้เป็นพลังของประธานชเวจงอินสินะ ถ้าฉันแข่งกับเขานายว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยมันก็น่าจะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแหละนะ ตัดมาที่พวก hunter จากฝั่งเกาหลี ข้างในถ้ำเนี่ยก็มีรูซับซ้อนมากมายล่ะครับ ประธานชเวก็เล่นใช้ลูกไฟยิงเข้าไปในรูทุกรูเลยล่ะครับ นี่ก็เพื่อจะเช็คว่าทางไหนเป็นทางตัน แล้วทุกคนก็ตัดสินใจเข้าไปในรูที่ไม่มีควันออกมาล่ะครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตัวบั๊กของเรา พี่แกเนี่ยก็กำลังทำ quest รายวันชิลเลย แค่นี้ quest ประจำวันก็เสร็จแล้ว วันนี้ไม่มีใครออกมาเดินจริงๆด้วยแฮะ พวก hunter rank S ที่เข้าร่วม raid วันนี้แข็งแกร่งกันทุกคนนี่นา คนพวกนั้นคงเคลียร์ได้สบายอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่มีเราแหละนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ข้างในถ้ำทุกคนเนี่ยก็กำลังตามหาราชินีกันอยู่แหละครับ จากนั้นก็มาถึงห้องที่เป็นรังไข่ แล้วทุกคนก็ไปเห็นไข่ใบใหญ่ที่ฟักออกมาแล้ว อย่าบอกนะว่านั่นก็เป็นไข่มดน่ะ ชิบหายแล้วมันจะใหญ่ไปไหม ยังไงซะภารกิจของเราก็คือจัดการราชินี แล้วภาพก็ตัดมาที่ hunter จากญี่ปุ่น พี่หน้าบากเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจากพวกมดนะฮะ พี่แกก็บอกให้แม่สาวหมวยที่เป็น healer รีบรักษา แต่เธอเนี่ยก็เอาแต่พูดเล่นหยอกล้อกันไปมาล่ะครับ ในระหว่างที่กำลังประมาทในเสี้ยววิหัวของเธอก็หลุดออกจากบ่า แล้วก็ตัดจบไปเอาละครับเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ที่ว่าเดือดแล้วตอนหน้าเดือดยิ่งกว่า ถ้าใครที่ชอบเนี่ยรอตอนหน้าได้เลย ก่อนที่จะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน bye